วิถีชายมุสลิมให้ความสำคัญกับการยิงธนู ขี่ม้า และว่ายน้ำ นี่ครับผม
มันมีแรงบันดาลใจมากมายที่จะส่งต่อให้กับเด็กๆได้ แล้วมันสนุกด้วยหนึ่งในนั้นก็คือธนูอย่างเงี้ย
ผู้ชายต้องฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเอง และปกป้องบ้านเมือง และว่าวที่อยู่ในมือผมนี้ครับ มีชื่อเรียกว่าว่าวเบอร์อามัส หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าวทองแห่งมาลายู
กูกุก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 กูลักษณะ เหมือนเมื่อกี้มันพื้นเสียงเล็ก ก็มันมีพื้นเสียงกลาง แล้วก็พื้นเสียงใหญ่ นกเขามันมี3พื้นเสียงเองพี่